สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องอากาศดีดีเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ ฝนก็ตกพี่น้องว่านนี่ก็ตกอะไรแล้วก็เมื่อคืนนี่สาวเข่งก็ได้ไปก้านเขียดหรือว่าก้านอึ่งเนาะพี่น้องไปกับสาวปูนาแล้วก็หลายคนพี่น้องสาวเข่งก็ว่าสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนไปก้านอึ่งก้านเขียดเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนมันตกเนาะโทรศัพท์ก็ย่านมันเปียกพี่น้องก็เลยบ่ได้ถือไปเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูตอนเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องกับเมนูแกงเขียดนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งไปเยื่อคืนนี่ก็บ่ได้ได้ดอกพี่น้องเขียดนี่ได้เขียดสาวเข่งเดี๋ยวสาวเข่งสิให้เบิ่งจักหน่อยเนาะสาวเข่งอะ บ่จักตาเขียดพี่น้องได้เขียดสิบโตเนาะก็มีน้องชายสาวเข่งสองคนเพิ่นไปพี่น้องเอามารวมกันสามคนนี่เนาะสาวเข่งก็สิมาแกงตอนนี้สาวเข่งก็ได้ต้มน้ำแบบ ใกล้สิเดือดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็สิมาล้างเขียดแล้วก็ ต้มใส่หม้อซะก่อนเนาะเราจังสิมาแกงพี่น้องนี่เราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะแต่ก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อพี่น้องนี่เราก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเขียดสาวเข่งสามคนพี่น้องมีน้องชายสองคนแล้วก็สาวเข่งเนาะมีเขียดคาคำเขียดจะนาแล้วก็เขียดน้อยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้สาวเข่งบ่ได้เขียดจะนาจักโตพี่น้องได้แต่เขียดคาคำเนาะกับเขียดน้อยพี่น้องนี่สาวเข่งก็สิมาล้างน้ำเนาะตอนนี้สาวเข่งต้มน้ำไว้พี่น้องน้ำก็เดือดเลยเนาะสาวเข่งก็สิมาล้างเขียดไปใส่หม้อกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้หม้อของเราก็เริ่มสิเดือดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวเข่งก็สิขอตัวไปล้างเขียดซะก่อนเนาะแล้วจะสิมาใส่หม้อพี่น้อง ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ได้ ล้างเขียดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่สาวเข่งก็สิเอาใส่หม้อเลยเนาะพี่น้องเขียดก็ตัวใดเป็นเขียดจะนาสาวเข่งก็ใส่ขี้เนาะพี่น้อง ในน้ำสาวเข่งก็สิต้ม ใส่มะขามแล้วก็หัวซีไคร้เนาะพี่น้องแล้วก็เกลือน้อยนึงเนาะ เราก็สิต้มเขียดจนแบบเขียดสุกไปเลยพี่น้องเราจังสิมาแกงเนาะ สาวเข่งก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้แกงใส่ผักหยังพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งผักนอกเนาะว่ามันสิยังยังหรือบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนเราแกงเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็สิต้มปลาไว้จนเขียดมันเปื่อยมันสุกไปเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหม้อต้มเขียดสาวเข่งกับน้ำบุกเลยพี่น้องสาวเข่งก็สิมาลงมือแกงกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้สาวเข่งก็สิได้แกงเขียดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ข้าวเบื่อสาวเข่งก็ได้ตำแล้วเลยเนาะนี่ สาวเข่งก็จะเอาข้าวเบื่อลงก่อนเลยเนาะพี่น้องใส่น้ำจักหน่อยเนาะ นี่ เอาข้าวเบื่อลงเลยพี่น้อง คือสิเผ็ดเนาะใส่พริกลายเม็ดเลย สาวเข่งก็สิมาใส่เป็นนัวเนาะ แล้วก็ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกก็บ่มีอันตองเนาะเราก็สิตักออกมาใส่ถ้วยนั่นแหละ แล้วก็ตักเอาน้ำแกงเขียดมาใส่พี่น้อง ลายโพด ตอนนี้หม้อก็ผดคือเก่าพี่น้อง
มะเขืออันนั้นก็
น้ำแกงเขียดเข้มข้นพี่น้อง
ใส่ทุกคน นี่
อันนี้ก็จะเป็นผักที่เสาเข่งล่างไว้เนาะพี่น้องก็เป็นผักหนอกเนาะผักหนอกแล้วก็ผักอีตูน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องผักอีตูมันบ่มีเนาะมันเหี่ยวมันบวมน้ำตายพี่น้องผักหนอกก็ มันอยากแก่เนาะมันบ่มีใบงามพี่น้องก็เลยได้หน่อยเดียวเนาะ เสาเข่งก็สิตักน้ำมาใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง
เบิ่งแกงแล้วบ่
เออ ต้มมื้อเช้า เขียดสามคนได้เลย
มันตองก็บ่มี
เออ
ตองประแดกฮะมันขาดเลย ต้องเสียกรรมเลย
เขียดออกมาจะใส่
ที่เอา มีผู้ขาย ขายแต่เพชรแต่ดาของเลย ราคาสามเลย คืออยาก
จะหน่อยเค็มนะพี่น้อง เขาก็สิปิดไว้เนาะถ้าให้หม้อมันผดเฮิงเติบเขาจังสิเอาผักลงเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินยามมื้อเช้าเนาะบรรยากาศก็ยังบ่ทันมีแดดเลยพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีเนาะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเสาเข่งสิได้ไปไสต่อเนาะพี่น้องหลังจากที่แบบ กินข้าวแล้วหั้นนะเสาเข่งก็ยังบ่จักว่าสิไปไสมื้อนี้พี่น้อง
แต่
เสาเข่งก็บ่ฮู้ว่าดอกกระเจียวออกหรือยังเนาะพี่น้องคันดอกกระเจียวออกก็สิได้ชวนหมู่ไปหาเนาะก็ถ้าฟังเบิ่งถ้าคนมันคนเว้าว่าแบบดอกกระเจียวออกเสาเข่งก็สิได้ไปเนาะพี่น้อง
เอาเยอะเอาครบเอา
เขาก็ถ่าหม้อเขาดังเตามันบ่ยากเนาะพี่น้องหม้อมันผดไวเนาะ เสาเข่งก็สิเอาผักลงเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ ผักนอกอย่ามันขมเนาะเขาก็บ่ได้ใส่หลายพี่น้อง
ถ้าสีดำคมสุดท้ายอยู่ในโลก เสียอย่าง เลือดเลือด
เสาเข่งก็เอาหากเอาหยางออกแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ปกติก็เซาเค้กก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในเฮือนพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อใดที่เซาเค้กถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเซาเค้กก็สิออกมาถ่ายอยู่นอกเนาะเพื่อแบบ เพื่อความชัดเจนนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างในมันมันสิมืดเนาะเพราะว่ามันเป็นฝ้าอัดบ่ได้พี่น้องเปิดไฟอยู่มันก็บ่แจ้งเนาะเซาเค้กก็เลย ออกมาเฮ็ดอยู่นอกมื้อใดสิเฮ็ดคลิปเนาะ เอฟ ซี จังสิได้เบิ่งแบบแจ้งเลยหั้นนะพี่น้องอยู่ในมันสิมืดเนาะ มันก็เลยสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องแกงเขียดเสาเข่งก็ได้สุกแล้วพี่น้องนี่
มะเขือมันตำ ตำยังห่วง
เสาเข่งก็สิได้ตักไปกินเลยเนาะพี่น้องเสาเข่งซิมเลยก็แบบ แซ่บเวอร์จ้า อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากลับไปกินกันเลยเด้อบัดนี้ ตอนนี้เสาเข่งก็จะมากินข้าวแล้วเนาะพี่น้องนี่กะตักออกมากินบ่ได้หลายดอกเนาะเพราะว่า แบ่งไว้ให้แม่พ่อเนาะพ่อเสาเข่งไปนาพี่น้องแม่เสาเข่งก็ลงใต้เนาะกินกับน้องสองคนพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน มาแม่แม่
น้อยแต่บอกเขาสิทางกินต้มเขียดก่อน
กินสองคนพี่น้อง
คิดยาก
แกงเขียดอาหารบ้านเฮาเนาะ
เออคิด ทานมันก็บ่แม่นทาน ขี่ไม้ ขี่ไปเก็บเอา
แม่เราเข่งเพิ่นลงไปเฮือนป้าพี่น้อง
ก็พออย่างไรสูงคือหลาย
เลยเราว่าไม่อยู่
แกงเขียดฮ้อนๆกับข้าวกับบรรยากาศพี่น้อง อากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวเนาะพอดีอยู่ มื้อนี้เจ้าว่าฝนสิตกอีกบ่จ๊ะ
นั่นเราไม่เราก็หมดแหละ ไม่น้อยๆเพื่อเห็ดมันเลอะเล็ดกัน ขาดมันละ นั่นเรา เชื่อแบบนี้
ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็ได้กินข้าวแลกไปที่เรียบร้อยแล้วก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี